ร้านรุ่งเรืองนานาพันธ์ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ผลิตและจำหน่ายสินค้าสังฆภัณฑ์ทุกชนิด โทรศัพท์ 081 808 4352
สนับสนุนโดย สวนสัตว์ขอนแก่น แหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต
นมดี ไม่แพ้ ของแท้ ไม่ผสม ต้องดื่มนมไทยเดนมาร์กแลคโตสฟรี
วันศุกร์ที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2563 เวลา 12:30 น.ณ วัดหินลาด บ้านหินลาด ตำบลพังทุย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดโครงการอบรมประชาชนประจำตำบลพังทุย อปต.ภายใต้ยุทธศาสตร์หมู่บ้านรักษาศีล 5 วัด ประชา รัฐ สร้างสุข ตามแนวทาง 5 ส.โดยคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยมีพระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสาชัยเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ประธานเปิดโครงการอบรม และกล่าวบรรยาย
ปีนี้คณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง รับเปลี่ยนแปลงนโยบายใหม่ ปีกายในห้องออกอบรมหมู่บ้านรักษาศีลห้า ปีนี้ หมู่บ้าน วัดบ้านรัฐประชารัฐ สร้างสุข
พร้อมด้วย พระครูสิริปริยัตยาภิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดสมศรี เจ้าคณะตำบลพังทุย พระครูสุตตาสารวิมล เจ้าอาวาสวัดเลียบ เจ้าคณะตำบลม่วงหวานเขต1
เอาคือจังซี่ญาติโยมมาร่วมกันแม่นหยังเพิ่นเว้าไปเบิดเลยความสามัคคีร่วมหยังเฮาสามัคคีกันนั่นล่ะมื้อเช้ายังสามัคคีคัก แต่ว่าบ่เมียได้ฟังสารพัน ผู้เมียก็เมียไป เพราะว่าเพิ่นฟ้าวเมียบ่แม่นหยังดอกเพิ่นเอาของเมียไว้
พระครูปิยะธรรมวิสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดป่าปิยราช เจ้าคณะตำบลทรายมูลเขต1
อีหยังมันสิเกิดบุญเกิดกุศลเนี่ยฮะเฮาพากันเฮ็ดได้ย่ายเด้อนี่ล่ะเกิดบุญเป็นบุญ ทางด้านจิตใจมันเกิดบุญแล้ว มีความสุขนั่งฟังมันมีความสุขถ้ากระวนกระวายมันบ่มีความสุขมันเป็นหยัง
ผู้นำชุมชน และอุบาสกอุบาสิกา เข้าร่วมโครงการอบรมกว่า 649 รูป คน การจัดอบรมประชาชนประจำตำบลพังทุย อปต.ภายใต้ยุทธศาสตร์หมู่บ้านรักษาศีล 5 วัด ประชา รัฐ สร้างสุข ตามแนวทาง 5 ส.โดยคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พระสงฆ์เป็นผู้นำในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยใช้วัดเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน และเพื่อให้ประชาชนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในด้านต่างๆ ตามกรอบการดำเนินงานที่กำหนดไว้ 8 ด้าน คือ 1. ศิลปะและวัฒนธรรม 2. สุขภาพอนามัย 3. สัมมาชีพ 4. สันติสุข 5. ศึกษาสงเคราะห์ 6. สาธารณสงเคราะห์ 7. กตัญญูกตเวทิตาธรรม 8. สามัคคีธรรม การจัดอบรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากอบต.พังทุย โดยการนำของนายอินทิราทองป้อง นายกอบต.พังทุย นายเดี่ยวอ่างสุพรรณ ปลัดอบต.พังทุย นายทับทิมเป้าบัวเงิน ประธานสภาอบต.พังทุย และผู้นำทุกหมู่บ้าน
หมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีล ที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธา